แพทย์ไม่ได้ค่ะใช่
งั้นถามถึงประเด็นเรื่องการเรียนเลยแล้วกันค่ะ สอบติดอะไรยังไงคะ
อ๋อค่ะก็สอบติดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเทอมเปิดสิงหา
อืม
เราทุ่มเทหรือตั้งใจกับการสอบครั้งนี้มากน้อยขนาดไหน
ก็ตั้งใจมากเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆเราก็อยากเข้าคณะนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ยิ่งแบบโดยเฉพาะตอนม หก ก็เลยรู้ว่าแบบมันต้องจริงจังเพราะว่ารู้ว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จริงจังค่อนข้างจริงจังเหมือนกันก็ตั้งใจมาก
เราเตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนคะกับการสอบเข้าในครั้ง
ก็เตรียมตัวจริงจังก็ตั้งแต่ตอนขึ้นม หกอะค่ะก็ระยะเวลาก็น่าจะประมาณสิบเดือนอะไรประมาณนี้ค่ะก็สม่ำเสมอเน้นความสม่ำเสมอมากกว่า
คนชมสวยด้วยเก่งด้วย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็
ตัวเราเห็นกระแสในในอินเทอร์เน็ตไหมคะว่าแบบ ว่าเราสวยด้วยแล้ว
อ๋อ ใจก็ก็เห็นบ้างค่ะก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆเพราะว่าจริงๆก็แบบแฟนคลับเลยจริงๆเขาก็แบบให้กำลังใจเราตั้งแต่แบบก่อนสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพอเราทำสำเร็จเนี่ยเหมือนเขาก็แบบมายินดีด้วยก็รู้สึกว่าก็ดีใจรู้สึกโชคดีที่แบบมีคนคอย support อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆ
เรามีเคล็ดลับอะไรบ้างไหมคะในการแบบทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยจนประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง
อ๋อสำหรับหนูหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบความตั้งใจอะหมายถึงว่าแบบ พอเราถ้าสมมติเรามีเป้าหมายแล้วเราอย่าแบบละง่ายๆอะคือระหว่างทางมันต้องมีอุปสรรคแน่นอนแต่ว่าเหมือนถ้าเรามันอยากอยากได้มันจริงๆเราก็ต้องสู้ต่อไปอะค่ะเหมือนจริงๆหนูก็ไม่ได้แบบเก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนูว่าอาจจะเป็นเพราะแบบความสม่ำเสมอแล้วก็แบบไม่ได้แบบ ยกเลิกอะไม่ไม่ล้มเลิกความตั้งใจมากกว่าก็เลยแบบอดทนมาเรื่อยๆจนมันแบบสำเร็จ
หายเหนื่อยเลยไหมครับหลังจากที่ประกาศผลว่าเราติดคณะแพทย์
ก็ หายเหนื่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันก็คือเป็นความฝันเราณตอนนั้นเนาะก็พอแบบมันสำเร็จแล้วก็ก็ดีใจดีใจที่แบบเหมือนความพยายามของเรามันไม่ได้สูญหายไปอะไรเงี้ยค่ะ
ในปีสอบของเราอะค่ะมันเหมือนมีการเฉลยผลข้อสอบด้วยที่บอกว่ามีผิดมีถูกอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราในฐานะที่เราสอบในรุ่นนั้นเรารู้สึกซีเรียสมากไหมคะสำหรับการเฉลยข้อสอบที่มันผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆจริงๆหนูว่า สำหรับหนูอะหนูไม่ได้ซีเรียสเองแต่ว่าจริงๆหนูว่ามันก็มีความสำคัญนะการที่เฉลยข้อสอบผิดเพราะว่าบางทีแค่แบบคะแนนเดียวอะไรเงี้ยมันก็แบบ พลิกชีวิตของคนได้ถ้าสมมติเขาแบบขาดอีกแค่คะแนนเดียวแล้วแบบติดอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบ เกือบติดแล้ว แล้วไม่ติดเพราะว่าเฉลยผิดอะไรเงี้ยค่ะแต่จริงๆโดยส่วนตัวหนูก็ไม่ไม่ค่อยได้ติดตามอะไรเท่าไหร่แล้ว
ส่วนตัวเรามองว่าในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราผ่านการสอบแบบนี้แล้วมันเป็นปีของเราพอดีอย่างเงี้ยเรามองว่าแนวทางการแก้ไขสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มองเรื่องมาตรการแบบนี้เรามองยังไงบ้าง
อ๋อจริงๆหนูว่า จริงๆแก้ปัญหาข้อสอบผิดมีทุกปีเลยอะเหมือนแบบมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งจริงๆก็เข้าใจนะว่าความผิดพลาดมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะแต่ว่าถ้ามันเป็นข้อสอบใหญ่อย่างโอเน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยหนูก็จริงๆการผิดพลาดการแก้ไขก็คือเหมือนก็คนออกข้อสอบก็แค่ต้องระวังมากขึ้นเฉยๆอะก็เหมือนแบบอาจจะช่วยตรวจสอบหลายๆรอบหรือว่าให้หลายๆคนช่วยตรวจสอบอะไรเงี้ยมากกว่า
หลังจากนี้จะวางแผนเอ่อยังไงบ้างคะเพราะว่าเราต้องเรียนแพทย์ด้วยแล้วก็ทำงานในวงการด้วยจะลดงานลงหรืออะไรยังไง
อ๋อ ก็จริงๆนะตอนนี้ก็ยังรับปกตินะคะ เพราะว่าจริงๆปีหนึ่งก็จากฟังฟังมาบอกว่าปีหนึ่งยังแบบ ไม่หนักมากอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็โอเคก็ก็ก็เชื่อเชื่อ ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่ามันจะหนักขนาดไหน แต่ว่าก็ก็เชื่อไปก่อนเลยค่ะ แต่ว่าคาดว่าถ้าสมมติแบบปีสองปีสามที่มันหนักขึ้นก็น่าจะดูเป็นปีๆไปว่าถ้าไหวก็รับถ้าไม่ไหวก็ไม่รับ เพราะว่า
สำหรับงานในวงการหลังจากนี้ล่ะคะมันจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างคะฟรัง
ค่ะก็จริงๆก็ถ้าโปรเจกต์ก็มีเป็นโปรเจกต์ S ละค่ะที่ของทางนาดาวค่ะ ก็แต่ว่าก็เป็นปีหน้าเลยใช่
ปีหน้าถึงจะได้เห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณ